นายชัชชาติ สิทธิพันธุ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เป็นประธานการประชุมผู้บริหารกรุงเทพมหานครครั้งแรก ที่ห้องประชุมอาคารธานีนพรัตน์ ศาลาว่าการกทมดินแดงสอง โดยมีรองผู้ว่ากทมทั้งสี่ ที่ปรึกษาผู้ว่ากทม เลขานุการผู้ว่ากทม ข้าราชการและเจ้าหน้าที่เข้าร่วมประชุม โดยมีการจับตาไปที่การหารือเสนอให้มีการถอดหน้ากากอนามัยในที่โล่ง ซึ่งเจ้าหน้าที่สำนักการแพทย์ได้ระบุว่าในมุมมองของทางการแพทย์ ทางกระทรวงสาธารณสุขอยู่ระหว่างการวางแผนอยู่แล้ว ว่าจะถอดหน้ากากอนามัยในที่โล่งแจ้ง และที่สาธารณะแบบไหน และถ้าถอดแล้วต้องมองภาพการเว้นระยะห่างด้วย ซึ่งต้องดูตัวเลขความรุนแรงของผู้ป่วย โดยปัจจุบันตัวเลขผู้ป่วยโควิดของกทมอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย คนต่อวัน ถ้าหากในพื้นที่กทมมีน้อยกว่า ห้าร้อย คนต่อวัน ก็อาจจะพอต่อรองกับทางกระทรวงสาธารณสุข ให้เสนอสบคให้ถอดหน้ากากได้ โดยผู้ว่ากทมยังได้ถามถึงประเด็นการตรวจ เอ ที เค ฟรีให้กับประชาชน และการมี เอ ที เค Passport อีกด้วย รวมถึงการสอบถามถึงการแพร่ระบาดของโรคฝีดาษลิง โดยเฉพาะกรณีที่มีการจัดงานไพรม์เมื่อวานนี้ ซึ่งที่ประชุมได้มีการชี้แจงว่าในขณะจัดงาน สิ่งที่เป็นห่วงคือการแพร่ระบาดของโควิดมากกว่า ส่วนการติดต่อของฝีดาษลิงคือหลังจากจัดงานแล้วมีการไปปาร์ตี้กันต่อ ผู้ว่ากทมได้มีข้อสั่งการในที่ประชุมว่าบทเรียนของโควิดเป็นบทเรียนสำคัญ และจากการลงพื้นที่ของตนเองมากกว่า สอง ปี พบว่าปัญหาการประสานงานมีความสำคัญ จึงอยากให้นำบทเรียนจากโควิดมาปรับโครงสร้างระบบสาธารณสุขใหม่